อเวราสุขาจีวิโน ตังปุญญพลัง ไมหัง สัพเพ
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังยังอยู่ที่วัดป่าดอนหายโศกจังหวัดอุดรธานีกับหลักสูตรการหลีกเร้นปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาหลักสูตรจากพุทธโอษฐ์มีพระครูสิทธิประภากรดร.สะอาดทิโตภาโสเป็นเจ้าอาวาสและมีพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโณเป็นพระวิทยากรในการนำฝึกปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาค่ะ วิปัสสนาคือการเจริญปัญญาเพื่อให้เห็นแจ้งโดยใช้จิตที่เป็นสมาธิในการพิจารณาเพราะจิตที่เป็นสมาธิย่อมรู้เห็นตามจริงวิปัสสนาจึงมีสมาธิประกอบอยู่ด้วยเสมอสมาธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีศีลเป็นบาทฐานเพราะการรักษาศีลทำให้ไม่มีเรื่องมารบกวนจิตใจจิตจึงเป็นสมาธิได้ง่ายซึ่งศีลก็แปลว่าปกติค่ะ การปฏิบัติวิปัสสนาของพระป่าก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดการเบื่อการคลายจากการยึดติดในรูปสังขารและภพภูมิทุกรูปแบบดังนั้นจึงต้องใช้กฎของการหลีกเร้นปฏิบัติมาสอนเพื่อให้ผู้เข้าฝึกอบรมได้รักษาความเงียบทั้งกายวาจาแล้วก็ใจตลอดการเข้าอบรมการที่เรานั่งภาวนาหรือการนั่งอธิษฐานจิตก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการฝึกปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาค่ะ
นั่งสมาธิตรงเนี้ย พอทำไปทำไปเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่านั่งอธิษฐาน ก็คือการที่ ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าอธิษฐานเนี่ยแปลว่าการตั้งใจมั่นอย่างแรงกล้าในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะพระพุทธเจ้าเนี่ยทำเป็นตัวอย่างคือในคืนที่ก่อนการตรัสรู้เนี่ย พระองค์ตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ คือถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกกลางคัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเหมือนกับบททดสอบที่เรา ให้ผู้หลีกเร้นเนี่ยได้ลองปฏิบัติดูว่าเอาใน1ชั่วโมง คุณนั่งเลยโดยที่ ไม่เปลี่ยนท่าไม่ยกแขนไม่แยกขา ไม่ลืมตาจนกว่าจะครบชั่วโมงบางคนเนี่ย นั่งอยู่ โดยที่ไม่ได้ตั้งจิตอะไรมากนั่งไปเรื่อยๆ40นาที50นาที1ชั่วโมงได้ แต่พอตั้งมั่นว่าอ้าวฉันจะนั่งโดยที่ไม่ขยับเลย10นาทีเดี๋ยวเกา คัน จับนู่นจับตรงนี้ นะซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นเราจะเป็นการฝึกจิต ในการที่จะตั้งมั่นอย่างแรงกล้าในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือตรงนี้เพื่อให้จิตมีกำลัง พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิต ไม่ให้จิตมีอำนาจเหนือเราได้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย ผู้ที่ดูรายการนี้อยู่อาจจะมีความมีประสบการณ์อย่างนี้ว่าบางครั้งเราอยากจะคิดเรื่องนี้ แต่มันไม่ยอมคิดให้ บางครั้งเราไม่อยากจะคิดเรื่องนี้แต่มันมาคิดอีกเรื่องนั้นอยู่ได้บุคคลนี้เราไม่อยากนึกถึงเขาเลยทำไมหน้าเขาโผล่มาอยู่เรื่อยๆโผล่มาอยู่เรื่อยๆแสดงว่าคุณน่ะเป็นคนไม่มีอำนาจเหนือจิต จิตมามีอำนาจเหนือตัวเองเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเรามาที่นี่หลีกเร้นเนี่ยก็เพื่อฝึกจิตให้เรามีอำนาจเหนือจิต ตรงนี้ต้องอาศัยการฝึกต้องอาศัยสติ คนที่จะมีสติฝึกได้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าการอยู่ในเสนาสนะอันสงัด นะมีกิจน้อยขวนขวายน้อยอย่างที่เราทำอยู่ที่เนี่ย แล้วก็มีอาหารน้อย ประกอบตนอยู่ในความเป็นผู้มีท้องอันพร่องอยู่เสมอ นะแล้วก็ได้ฟังธรรมลักษณะที่เป็น buddhavajana เนี่ยเราที่นี่เราพยายามสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้จิตของคนผู้หลีกเร้นที่มาเนี่ยตั้งมั่นได้ลักษณะนี้
ตลอดหลักสูตรการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาทั้ง 7 วัน ผู้หลีกเร้นจะต้องรักษาศีล 8 รับประทานอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ ข้อดีของการรับประทานอาหารแบบนี้ ก็จะช่วยปรับระบบเผาผลาญของลำไส้ของเราให้ดีขึ้นค่ะ โดยอาศัยวิถีธรรมชาตินั่นเอง การได้มีโอกาสมาปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาแบบหลีกเร้นนั้น อานิสงส์ของการปฏิบัติที่ได้รับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ
บุคคลที่มาหลีกเร้นเนี่ยอานิสงส์ของการหลีกเร้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณจะเห็นตามที่เป็นจริงได้จะรู้อริยสัจสี่ได้ เอายกตัวอย่างง่ายๆว่า อย่างเช่นเรื่องของความเป็นอนัตตาอย่างเงี้ยนะ เราจะฝึกให้เขาเห็นความเป็นอนัตตายกตัวอย่างเช่นว่า คนที่ไม่เคยฟังธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเข้าใจว่า ตัวนี้ของฉันนะ ตัวนี้ของฉันอ่ะ ลองทดสอบอย่างนี้ง่ายๆแค่ว่าถ้าเราตัดมือออกนะไอ้ที่หลุดไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ของเรานะที่ยังอยู่นี่เป็นของเรา คนที่ไม่ได้ฟังธรรมจะคิดอย่างนี้ พวกหมอจะคิดอีกแบบหนึ่งหมอจะคิดว่าที่ตัดไปแล้วนะถ้าเก็บมาภายใน4ชั่วโมงต่อกลับเย็บติดเข้าไปกลับคืนเหมือนเดิมอันนี้จะกลับเป็นของคุณใหม่เหมือนกัน แต่ถ้ามันเน่าไปแล้วเนี่ยคือจบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นที่ตัดออกแล้วเนี่ยไม่ใช่ของเราที่ยังอยู่เป็นของเราถ้าตัดมาที่โคนแขนนะหลุดไปแล้วไม่ใช่ของเรายังอยู่ของเราตัดโคนแขนอีกข้างหนึ่งหลุดไปแล้วนี่ไม่ใช่ของเรานะยังอยู่นี่ของเราตัดโคนขาทั้งสองข้างออกไป หลุดไปแล้วไม่ใช่ของเรายังอยู่ของเราตัดเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแต่คอจนกระทั่งเหลือแต่หัวเหลือนิดเดียว นะก็จะพบว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา เราจะฝึกให้เห็นตรงนี้ แต่ถามว่าที่เรายังรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นตัวเราอยู่แฮะ เพราะว่าเราถูกจิตหลอก ยังมีอวิชชาอยู่ ตรงเนี้ย คนที่ฟังรายการอยู่อาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจนิดหนึ่งคนที่จะเข้าใจได้เนี่ยคุณต้องมีสมาธิจิตต้องเป็นสมาธิคุณจะจิตมีสมาธิได้คุณต้องมาหลีกเร้นนึกออกไหมนี่เป็นอานิสงส์ที่ได้เต็มๆของการที่จะมาหลีกเร้นได้
สำหรับผู้ที่เคยมาเข้าหลีกเร้นปฏิบัติวิปัสสนาแล้ว ก็ยังสามารถมาเข้าปฏิบัติแบบหลีกเร้นได้อย่างต่อเนื่อง โดยจะมีหลักสูตรที่เพิ่มเติมเข้ามา ผลของการปฏิบัติที่ได้รับก็มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ
คนที่มาหลีกเร้นเป็นประจำนะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าผู้ยินดีในการหลีกเร้น ผู้ยินดีในการหลีกเร้นเนี่ย คือคนเก่าที่เขามาบ่อยๆนะจะเห็นได้ว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้หรือว่าแม้แต่ชาวกรุงเทพเองเนี่ย ก็มาที่วัดป่าดอนหายโศกมาหลีกเร้นอยู่บ่อยๆคนเดิมนี่แหละมา2รอบแล้ว3รอบแล้วบางคนมา10รอบแล้ว บุคคลเหล่านี้เนี่ยเขายินดีในการหลีกเร้นเพราะฉะนั้นเราจะมีข้อปฏิบัติที่เหนือขึ้นไป นะพระพุทธเจ้ามีเรียกว่าเป็น option ให้สำหรับภิกษุที่จะทำคือเรื่องของธุดงควัตร ธุดงควัตรเนี่ยแปลว่าข้อปฏิบัติอันบุคคลทำได้ยากเป็นไปเพื่อขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง นะเป็นข้อปฏิบัติอย่างเช่นว่าการรับประทานอาหารมื้อเดียว การไม่นอนนะเป็นอิริยาบถนอน บางคนก็รับประทานอาหารแค่ลุกไปตักครั้งเดียวแล้วพอไม่ตัก2รอบ3รอบ นะบางคนก็นอน4ทุ่มตื่นตี 2นะที่เหลือเดินนั่งจงกรมหมดเดินจงกรมนั่งสมาธิหมดนอนแค่วันละ4ชั่วโมง หรือบางคนก็ใช้ภาชนะเดียวเป็นกระมังใบเดียวเลยตักทุกอย่างปนในนั้นหมดเหมือนพระเลยอย่างนี้เป็นข้อปฏิบัติที่เราให้เขาทำเพิ่มเติมได้ เป็นข้อปฏิบัติที่ทำได้ยากและพระพุทธเจ้าก็ยกย่องนะยกย่องบุคคลที่ทำตรงนี้ว่าดีมากที่ทำ เพื่อเป็นการขุดเกลากิเลส
แต่ก่อนอยู่โรงเรียนคริสต์นะคะ เลยไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมค่ะ แต่พอเริ่มมาอยู่ที่โรงเรียนพุทธ เราได้เริ่มปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้น มีกิจกรรมค่ายอะไรอย่างยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย หนูก็เข้าร่วมค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ไปเหยียบที่ประเทศอินเดียใน 2 ปีข้างหน้าค่ะ หลังจากที่เข้ากิจกรรมค่าย และหวังว่าจะได้ ฝึก ทำสมาธิทำสติและได้เข้าวัดเรื่อยๆไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตนี้ค่ะ
เป็นการมาเข้าค่ายครั้งที่5กับหลวงพ่อเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ก่อนที่เขาจะมาเป็นเด็กประจำชั้นเนี่ย ทุกคนจะกล่าวขวัญว่าโจร ต้องใช้คำนี้ แล้วก็เราก็ได้แผ่เมตตาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มรู้จักเขา และพอกราบเรียนหลวงพ่อว่า กำลังนึกอยู่ว่าจะพาเด็กกลุ่มนี้มาวัดดีไหมประทับใจคำหลวงพ่อมากค่ะ คนดีอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ โจรนั่นแหละพาเข้าวัดเขาจะได้เป็นคนดีในสังคม
อยากลองสักครั้งหนึ่งครับว่าในชีวิตอะ เราจะทำได้ไหมเราจะแบบ มีสติหรือว่ามีสมาธิอยู่กับที่หรือเราต้องอยู่คนเดียวเงี้ยเราจะคิดว่าเราจะทำได้ไหม
เขาห้ามพูดตอนแรกก็อึดอัดมาก ไม่ได้พูดกับใครเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้คุยเพราะติดโทรศัพท์มาก แล้วแม่ก็ให้ฝากโทรศัพท์แล้วก็ทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ได้พูดเลย แล้วก็แต่ก็ ทำให้จิตนิ่ง มีสมาธิ แล้วก็คิดว่ากลับไป เหมือนจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เคยทำไม่ดีไว้ กลับไปแก้ไขค่ะ
ได้ทุกอย่างอะค่ะ เหมือนถือว่าอยู่กรุงเทพมันต้องรวดเร็วต้องแข่งขัน แต่มาอยู่ที่นี่เหมือนอยู่กันคนละโลกเลย เงียบวิเวกแล้วก็ เหมือนจะเตือนสติเราว่า สังคมที่นู่นกับที่นี่ต่างกันค่ะ
ถ้าใครสนใจ ที่จะสมัครก็ไปที่เว็บไซต์ได้นะ www.luangpordoctor.com ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ตามรายละเอียด หรือว่า โทรศัพท์ก็จะมี อยู่นะในรายละเอียดทางโทรศัพท์ ส่วนเรื่องของใบสมัครอะไรต่างๆเนี่ยก็เนื่องจากว่าในระยะหลังเนี่ยมีคน สนใจมาก เพราะฉะนั้นจึงอยากให้สมัครเข้ามาก่อน สมัครเข้ามาล่วงหน้าอย่างน้อยก็ต้องเป็น10วัน นะเพื่อว่าทางวัดจะได้เตรียมสถานที่ แล้วก็เตรียมดูเรื่อง อาหารเรื่องอะไรต่างๆ เนื่องจากว่าเราจะให้อยู่ห้องละ1คนเท่านั้น หรือว่ากุฏิละ1คน จึงต้องมีการเตรียมสถานที่อะไรให้มันเหมาะสม เพื่อการหลีกเร้นอย่างเต็มที่
การปฏิบัติสมาธิวิปัสสนานั้น เราสามารถทำได้ทุกที่ ทุกอิริยาบถโดยต่อเนื่อง และผู้ปฏิบัติก็ควรหาเวลาในการหลีกเร้น เพื่อให้ผลแห่งการปฏิบัตินั้นก้าวหน้ายิ่งขึ้น